บุกเบื้องหลังกองถ่ายพรีเซนเตอร์ใหม่ EP.4 จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆ วันนี้เรามาถ่ายหนังกันเนาะตัวคอนเซปต์อะครับมันก็คือเราโฆษณาประกันสุขภาพให้กับกลุ่มคนที่เขาอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่สนใจประกันสุขภาพก็คือคนรุ่นใหม่เนาะนะครับเราก็เลยต้องทำให้มันมีกิมมิคและความน่าสนใจนิดนึงนะครับ ซึ่งคอนเซปต์เบื้องต้นมันก็คือเราจะ turn ให้อ่าความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของการใช้เพลง แล้วก็การใช้ท่าเต้นครับ
ผมว่าอันดับแรกก็พรีเซนเตอร์เราเนาะพรีเซนเตอร์เรานะอ่าพรีเซนเตอร์เราเป็นเป็นคู่อ่าเป็นคู่ เขามีเสน่ห์มากๆนะครับไม่ว่าเขาจะจะเต้นหรือว่าจะทำอะไรก็ตามคือมันน่าติดตามไปหมดด้วยอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากให้แค่ดูอยากให้เต้นด้วยนะครับ
อืม
อยากให้เต้นด้วยสนุกครับ
พรุ่งนี้แล้วที่เราจะรู้ว่าใครคือพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเมืองไทยประกันชีวิต และหนังโฆษณาชุดนี้จะมีความน่ารักสดใสยังไง รอติดตามได้เลยจ้า แอบใบ้นะ